ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นคลิปส่งท้ายแล้วของเดียพาไปกับ MYM Channel ค่ะ เราเพิ่งเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไปนะคะ เช็คอินก็เช็คอินง่าย เช็คเอาท์ก็เช็คเอาท์ง่าย เออ ดีจริงๆเลยที่นี่นะ
ที่นี่เลยไหม
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเรามองไปเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวพอดี
ได้นะ
ซึ่งเป็นร้านที่เฮ้ยน่าสนใจ
ง่ายๆเลย
ระวังรถ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปรถนะคะ เดี๋ยวไปขี่รถมาจอดไว้ที่หน้าร้านดีกว่า จะได้สะดวกสะดวกเนาะ ตัดคลิปมาจนถึง อี พี สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ผ่านมาดูคลิปวิดีโอเหล่านี้นะ ตั้งแต่ episode แรกเลยค่ะ หนูคิดว่าหนูจะถอดใจตั้งแต่ ตัด อี พี แรกเสร็จแล้วก็ไม่ทำต่อแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆเป็นคนที่ โลเลอ่ะ อืม แต่ครั้งเนี้ยมันเหมือนหนูปลดล็อกตัวเองนะ เพราะว่าตั้งใจทำอะไรบางอย่างกับพี่เบสเนาะ สักอย่างหนึ่งแล้วมันก็สำเร็จ คาดหวังว่าตัวเองอยากจะทำคลิปอื่นๆถัดๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หนูก็ต้องบอกว่าขอบคุณแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนผ่านคลิปนี้นะคะ เราทั้งคู่ก็จะพัฒนาการตัดต่อไปเรื่อยๆให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ร้านเนี้ยเอาจริงๆอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเลย สะดวก สะดวกแบบที่สุดเลยนะคะ หนูคิดว่ามันจบเพราะพวกเราอะตื่นสายทั้งคู่แล้วตอนนี้คือหิวมาก แล้วการตกแต่งร้านคือสวยมากทุกคน ส่วนตัวหนูชอบเพราะหนูรู้สึกว่าร้านที่ตกแต่งแบบเนี้ยจะอร่อย <laughs> อันนี้คือหนูตัดสินใจไปเองแล้วนะว่าเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยต้องดีอ่ะ ต้องเด็ดแน่ๆ
ร้านค่อนข้างคลาสสิกเลยแบบว่าแบบแต่งธีมคลาสสิกแบบยุค เก้าสิบ เลยอ่ะ เออ ซึ่งแบบ ก็น่าจะแบบว่าเหมาะกับต้มยำโบราณ แต่อยากลองดู แต่ว่ารสชาติเป็นยังไงอะไรไงเดี๋ยวมารอดูของจริงดีกว่า
ทุกคนเมนูคือโอเค ราคาสมเหตุสมผลมากๆค่ะ มีเกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวหมู มีของทะเลเยอะอ่ะ ดี เครื่องดื่มก็เป็นแบบกาแฟชง แล้วก็พวกน้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพรเนี่ย ถูกใจหนูมาก แล้วก็เด็กอ้วนที่กำลังหิวโหยอยู่
ค่อยๆลองทีละจานแล้วกัน ปกติจะสั่งล่วงหน้ามาเลย วันนี้ หลายเมนูน่ากินมากเลย ขอค่อยๆลองก่อน
เออ นานๆทีจะเจอร้านแบบนี้ด้วยแหละ พี่เบสรู้ไหมว่า น้ำสมุนไพรนี่คือหนูชอบมากเลยนะ โดยเฉพาะน้ำกระเจี๊ยบ
รถของกิสโมได้
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เส้นเล็กต้มยำโบราณครับ นี่ขนาดธรรมดานะเนี่ย เยอะอยู่ ดียังไม่สั่งพิเศษ <laughs> เนี่ยรสชาติต้มยำโบราณต้องแบบนี้เลย
สำหรับวันเนี้ยสิ่งที่หนูภูมิใจที่สุดในตัวพี่เบสคือ <laughs> เขาสั่งก๋วยเตี๋ยวมา ทีละถ้วยละทุกคน ปกติเราจะบอกเขาตลอดเลยพี่เบสสั่งมาทีละถ้วยเดี๋ยวมันอืดเดี๋ยวมันอืด นี่แหละเพิ่งเห็นเขาตั้งใจแล้วก็ทำตามนี่แหละ วันนี้แหละปลื้มใจมากๆ ทุกคนดูหนูอึ้ง เพราะว่ามันเป็นเกี๊ยวกุ้งที่ถ้วยใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าหนูอีก จริง ข้างในมันจะเป็นกุ้งสอดไส้หมู อันนี้ของพี่เบสก็น่ากินเหมือนกันค่ะ เป็นเย็นตาโฟ ทะเลเน้นๆ อันนี้เขาก็ ถูกใจอ่ะ อืม แล้วก็กินไปเยอะอยู่
เรียบ เรียบเลย
เมื่อกี้นี้เช็คบิลไปแล้วเรียบร้อย ราคาดีมาก คุ้มค่าคุ้มราคาอิ่ม หนังท้องตึง หนังตาหย่อนตามสเต็ป
ตอนนี้กำลังจะไปร้าน
ครัวนาติอีกรอบนึง
ร้านอะไรนะ
ครัวนาติไง
ครัวนาติอีกรอบหนึ่งเย
อืมขับผ่านแล้ว
้ ตอนนี้กำลังจะไปร้านอะไรคะพี่เบส
ชูการิซึม
ชูการิซึมเนาะ พี่เบสร้านตะกี้ทำไมถึงให้แปด
มันเป็นด้วยความที่มันเป็นต้มยำโบราณอะรสชาติมันจะประมาณนี้อยู่ละ มันจะไม่ได้โดดมันจะไม่ได้เด็ดโดดไปแบบว่า มันจะเอากลมกล่อมอะแบบว่าเค็มเผ็ดหวานผสมอยู่ในนั้นแต่อันนี้รู้สึกว่าเขาอะ จะเน้นไปที่เผ็ดกับเค็ม
อืม
แต่หวานกับเปรี้ยวมัน drop ก็เลยตัดคะแนนลงมา
ไม่ตอนแรกอะที่หนูให้สิบเพราะว่าประสบการณ์ experience หนูอะหนูมองว่าเออถึงแม้ว่าเส้นจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
ก็รู้สึกว่าเออมันก็ลงตัวอยู่ การลวกของหนูคือมันพอดีของหนูมันเป็นเกี๊ยวเนาะ
อ่าใช่ ใช่
อืม มันพอดีเพราะหนูกินเกี๊ยวหนูให้คะแนนเกี๊ยวไง
อืม
แล้วก็ให้คะแนนน้ำกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบที่ถูกต้องคือเป็นอย่างนี้ ตอนนี้น้องเขากำลังนั่งรอ ชูครีมอยู่นะคะ แบบที่ไม่ได้มีมือถือไม่ได้มีอะไรเลย เอ็นดูเขาอ่ะเขาอยากกินอ่ะ เด็กอ้วนอ่ะ มีเด็กมาแล้ว ว้าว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  โอ้โห
เออ
นี่มันอะไรบ้างเนี่ย
หลังจากที่หนูพาพี่เบสไปซื้อชูครีมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่ตลาดปลาอ่างศิลาค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งรวมทะเลที่ใหญ่มากๆเลยนะของบ้านเรา พี่เบสน่าจะถูกใจ
พี่เบสเคยมาตลาดแบบนี้ไหม
เออไม่เคยนะ This is my first time นะ
โอเคปะ
ใครมาบางแสนแวะมาได้นะคะ ของทะเลสดๆเลยที่นี่ บางอย่างยังดิ้นอยู่ในน้ำอยู่เลย ทริคของหนูของการมาซื้อของสดที่นี่นะ หนูจะบอกที่ร้านว่าให้นึ่งให้หนูด้วย เพราะว่าไหนๆเราก็จะซื้อของเขาแล้วอะ
เดี๋ยวก็อยู่เลยนะ
นี่จะเห็นว่ามันสดจริงๆ ราคาก็ดีมากๆด้วย ถูกใจเด็กอ้วนบอกเลย เดินซื้อของกันเพลิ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 นก็เดินมาเห็นร้านผลไม้สดนะตรงนี้ บอกเลยว่าชอบมาก อะไรที่ปั่นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำปั่นที่มันอยู่ในขวด แบบบูฮาวายหรืออะไรอย่างงี้เนี่ยนะ หนูรู้สึกว่ากินแบบเนี้ย มันถึงเนื้อมากกว่า นี่เด็กอ้วนก็ชอบ นี่เราเจอของโปรดเยอะเต็มไปหมดเลยอะ ไม่พากันน้ำหนักขึ้นให้ว่ายังไงอะ ร้านนี้อยู่หน้าตลาดเลยนะทุกคน ข้ามทางม้าลายมาปุ๊บเห็นเลย
ของเราน่าจะได้แล้วเนาะ ดูหน้าน้องคนนี้
พร้อมอีท พร้อมอีทแล้ว คือกินพอกินทะเลเสร็จ ต่อด้วยชูครีมอีก โอ้ วันนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้ว ถ่ายอะไรเหรอ ถ่ายยังวะ
ตั้งแต่มีกุ้งกับกั้ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
ก็ลืมหนาแล้ว ไปหากุ้งกับกั้งแป๊บ
เสียใจอ่ะ ตอนนี้เราถอยหลังรถมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการย้ายเสื้อผ้ามาไว้ข้างหน้าแล้วเราจะเปิดหลังรถนั่งกินกันที่ตรงเบาะหลังนะคะ
เอาแม่งตรงนี้แหละ
โอ้โห ความสุขของพี่เบส อยู่กับริมทะเลนะคะ เราก็จะใช้เวลาอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งให้เด็กอ้วนนะคะ ได้กินของที่เขาต้องการ พี่เบสเป็นไง
กรอบ นี่ทิ้งมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ คือเนี่ยหมดมื้อนี้คือมื้อเย็นไม่ต้องกินละนอน นอนเลยอิ่ม
เมื่อเรากินอิ่มสบายพุงกันแล้วเราก็ไปกันต่อ กลับบ้านเราดีกว่าค่ะทุกคน
จำได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่เบส
อยู่บนทางด่วนอันติดระงม ทางพิเศษเฉลิมนคร
โอ้ย
ติดแบบบวกสิบห้านาทียี่สิบนาทีอ่ะ โอ้โหแบบ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันศุกร์
วันศุกร์นะคะ
คือไม่รู้ว่าทำไมตรงกล้วยน้ำไทยมันติดขนาดนี้
เราถึงบ้านประมาณสี่โมง เราถึงกวดวิชาน่าจะประมาณ
ตีหนึ่ง
<gasps> รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรผิดพลาดไปนะ
อืม ตีหนึ่งเพราะว่าแวะนอนก่อนชาร์จแบตรอ ตีหนึ่งค่อยขับกลับ เป็นไง ไอเดียดีไหม ประหยัด
ไม่ได้ ต้องกลับเลย
ทำไม
เพราะเรามีงานที่เราต้องทำอยู่
พรุ่งนี้ก็ได้
บอกแล้วใช่ไหมว่า ผ้าเน่าอันนี้มันจริงๆเลยนะเนี่ย ขอ
มันเหม็นกลิ่นสบู่แล้วนะ ดูดิ ดมดิ เหม็นกลิ่นสบู่แล้ว หอมแล้ว หอมกลิ่นสบู่แล้ว ดมดิ ดมดูมันหอมสบู่จริง
อืมจริงด้วย
เออ หอมแล้ว ซักแล้ว
คือติดแบบติดมากจริงๆ หนูกับพี่เบสคือสามารถลงจากรถไปเต้นโกโกวาก่อน สองรอบได้เลยค่ะ ไม่รู้ว่ารถติดอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้ เราค่อนข้างเซ็งกันละตอนเนี้ย
อ่า don't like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  ไม่เอา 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 เราติด ไม่เอา เราติด
I don't know นะ ติดอะไรก็ไม่รู้นะ
ไหนบอกว่าวันนี้วันศุกร์
นั่นน่ะสิ รถเข้าเมืองไม่น่าติดนะ วันศุกร์เย็นเลิกงานก็ประมาณนี้ปะ
โอเค ตอนนี้เราถึงบ้านกันแล้วเรียบร้อย
เหนื่อยมากเลย รถติดมาก
รถติดจริง ตอนนี้เราถึงบ้านกันตอนเวลา
เออ สี่โมง
สี่โมง อีกสองนาทีจะสี่โมงเป๊ะๆนะคะ กับแบตที่เหลืออยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ถือว่า mission complete เนาะ
ก็ไปกลับใน ใน ใน ในชาร์จการชาร์จไฟครั้งเดียวอ่ะ
อืม ต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านเราอยู่พระรามสองเนาะ ซึ่งเราก็วิ่งทางด่วนไปนะคะ
อืม
ไปอยู่ชลบุรีบางแสน แล้วก็กลับมาถือว่าโอเคเลยนะคะ ครั้งหน้าเราจะลองมาทำรีวิวรถยนต์ไฟฟ้า สาม ยี่ห้อกันนะ บี วาย ดี Seal Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ฉางอัน แล้วก็ Tesla Model Y เดี๋ยวพาไปจะพามาดูใน อี พี หน้า
อี พี หน้านะ
หน้า ซึ่งไม่รู้ว่าหน้าไหน อาจจะมีทริปไปเที่ยวก่อนก็ได้
อืม คุ้มละ
คุ้มแล้วเนาะ พี่เบสฝากอะไรถึงคนดูหน่อย
ก็ขอให้เพื่อนๆครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย